สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาหาพิกัดนะครับสิบหน่วยบนงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับซึ่งนะครับผลการคำนวณงวดที่ผ่านมาของเด่นนะครับพิกัดสิบหน่วยบนนะครับของเรานะครับก็ยังถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ที่แอดมินได้เคยลงในคลิปกันก่อนนะครับ ปัญหาของเราก็คือเราจับนะครับไม่ค่อยจะตรงกับ ที่เรานะครับ คำนวณมาสักเท่าไหร่เพราะว่า ต้องยอมรับส่วนหนึ่งนะครับเพราะแอดก็ จะไปพะวงกับเลขดับมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะคำนวณอย่างไรก็แล้วแต่นะครับให้คำนึงถึงนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ในงวดต่อไปนะครับแอดก็จะพยายามนะครับให้นึกถึงสถิติมากกว่าเลขดับนะครับเพราะดับทีไรก็ตับแตกทุกทีนะครับ เพราะนั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นบทเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสถิติของเขานะครับสำหรับเด่นสิบหน่วยนะครับ อันนี้แอดมินก็เริ่มทำมาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้าสี่นะครับไล่ยาวมานะครับยังไม่ผิดเลยนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ ขออนุญาตเลื่อนสักนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ในสูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับทั้งหมดสี่ตัวแต่แอดมินก็ค่าในตำแหน่งสุดท้ายเพราะว่าสถิติที่ผ่านมานั้นนะครับจะ มักจะไม่มาเท่าไหร่นะครับก็จะเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ในเด่นสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยบนในสูตรที่สองก็คือสอง สาม สี่ในสูตรที่สองนะครับเด่นสิบหน่วยนะครับ ในสูตรที่สามคือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเด่นสิบหน่วยในสูตรที่สี่ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือตัวชนนะครับ เพราะนั้นแอดมินก็จับตัวชนที่มากที่สุดนะครับเอามาใส่ในช่องนี้ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งก็มีสถิตินะครับตัวชนมากที่สุดนะครับเพราะนั้นผลรางวัลนะครับกองสลากประกาศออกมางวดที่ผ่านมาออกที่เลข แปด หก หนึ่ง แบบนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นเพียงการหา เด่นสิบหน่วยบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักร้อยเพราะนั้น ตัวชนของเราก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้ถ้าสมาชิกจะเห็นพร้อมกันเพราะว่า จะเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ ก็ถูกต้องไปในส่วนนี้นะครับ ทีนี้ในแต่ละคลิปนะครับก็จะมีสูตรที่เข้าแล้วก็สูตรที่หลุดเพราะนั้นเรามาเช็คกันดูนะครับในสูตรที่ หนึ่งนะครับก็มีเลขหนึ่งเข้ามานะครับ ในสูตรที่สองคำนวณได้สอง สาม สี่สูตรนี้หลุดไปนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะให้โอกาสเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับในสูตรที่สามนะครับ เด่นสิบหน่วยเท่านั้นเพราะนั้นจะเป็นเลขหนึ่งที่เข้ามาหลักหน่วยนะครับในสูตรสุดท้ายก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับสูตรหลักสิบหน่วยบนเด่นนะครับก็คือเลขหนึ่งเข้ามาที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับทีนี้นะครับ สูตรแอดมินก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับข้อมูลต่างๆสูตรเด่นสิบหน่วยแอดมินก็จะพยายามนะครับแบ่งปันให้กับท่านสมาชิก ให้ได้มากที่สุดนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเด่นสิบหน่วยบนนะครับอีกสามสูตรซึ่ง มีสูตรที่วิ่งนะครับก็คือได้เลขเจ็ดและเลขแปดก็แบ่งปันท่านสมาชิกไปแล้วนะครับก็จะเหลืออีกสองสูตรก็จะมาเพิ่มเติมสำหรับเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นอยู่ที่เจ็ดสูตรนะครับ จะเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะครับซึ่งแอดมินก็เริ่มทำมาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้าสี่เป็นงวดที่หนึ่งไล่ยาวมานะครับทีนี้นะครับขออนุญาตเลื่อนให้ท่านสมาชิกดูนะครับสถิติของเขานะครับก็ยังไม่ผิดนะครับ ผลการนะครับประกาศผลรางวัลในงวดก่อนนะครับออกที่เลข แปด หก หนึ่ง แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เลขหนึ่งเลขนี้เห็นไหมครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถูกต้องนะครับ สูตรเด่นสิบหน่วยในสูตรนี้นะครับ มีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับไปทำมาพร้อมกันเลยนะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับแสนในที่นี้ของเราก็คือเลขหกนะครับนำเลขหกมาวาง หก บวกด้วยนะครับหลักพันนะครับพันในที่นี้ก็คือเลขหนึ่งนะครับนำเลขหนึ่งมาวางแบบนี้นะครับแล้วก็บวกด้วยสิบล่างนะครับสิบล่างในที่นี้ของเราก็คือเลขหนึ่งนะครับนำเลขหนึ่งมาวางแล้วก็ท่านสมาชิกอย่าลืมบวกหนึ่งคงที่ด้วยนะครับเราก็จะได้หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับแปดบวกหนึ่งก็เท่ากับเลขเก้าเป็นตัวที่หนึ่งแบบนี้นะครับ บวกหนึ่งคงที่เป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับแต่กรณีนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับไล่ยาวมายังไม่เคยออกนะครับเพราะนั้นก็ ค่าทิ้งไปก่อนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ในสูตรนี้ก็จะเด่นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับเด่นสิบหน่วยบนนะครับต่อไปเราไปดูในเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองซึ่ง ผลการคำนวณที่ผ่านมานะครับตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้าสี่งวดที่หนึ่งไล่ยาวมานะครับ ทีนี้ ผลรางวัลนะครับงวดที่ผ่านมานะครับกองสลากนะครับประกาศเลขที่ออกก็คือ แปด หก หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราคำนวณได้ เลข สอง สาม สี่ เพราะนั้น เป็นสูตรแรกนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผิดนะครับผิดก็คือผิดนะครับจำนวนด้วยหลักฐานคือผิดนะครับเป็นครั้งแรกแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะให้โอกาสเขาอีกหนึ่งครั้งเรามาดูนะครับว่าเขาจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับในสูตรนี้ก็คือเราจะใช้สิบครั้งที่หนึ่งนะครับสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้านะครับนำเลขห้ามาวาง ห้า บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวาง แล้วก็บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่สามนะครับหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง แล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวกสองคงที่ด้วยนะครับเราก็จะได้ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบหกเอาตัวหน่วยคือเลขหก หกบวกสองเท่ากับเลขแปดเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขเก้า แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขศูนย์นะครับขออภัยนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้ก็คือ แปด เก้า ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่นสิบหน่วยบนในสูตรต่อไปเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สามนะครับซึ่งแอดมินก็เริ่มทำมาตั้งแต่งวดที่ออกสามเก้าห้าต้นปีนะครับไล่ยาวมานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับแอดมินขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ ผลการคำนวณของเราก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ สลากนะครับกองสลากประกาศเลขที่ออกก็คือแปด หก หนึ่งแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้นะครับเราหาสิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับ เลขหนึ่งนะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถูกต้องไปนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ เราก็จะใช้นะครับสิบล่างนะครับสิบล่างในที่นี้ของเราก็คือเลข หนึ่งนะครับนำเลขหนึ่งมาวางแบบนี้นะครับ หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับเท่ากับเลขห้าเป็นตัวที่หนึ่งง่ายมากๆนะครับบวกหนึ่งคงที่ก็เป็น หก เจ็ด และแปดอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเด่นสิบหน่วยบนสี่ตัวนี้จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับติด สิบหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สันนิษฐานว่าจะต้องมีนะครับก็คือห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเด่นสิบหน่วยบนในสูตรต่อไปเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สี่นะครับเดินดีพอสมควรเพราะนั้น ผลการคำนวณในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือเลขเก้าศูนย์หนึ่งนะครับกองสลากประกาศเลขออกมาก็คือเลข แป ด หก และหนึ่งแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขหนึ่ง เลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยบนอย่างนี้นะครับก็ถูกต้องไปนะครับในส่วนนี้เด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้นะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์นะครับนำเลขศูนย์มาวางแบบนี้นะครับศูนย์ บวกด้วยหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวาง แบบนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับบวกด้วยหน่วยครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง เราจะได้ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยก็คือเลขหนึ่งเป็นตัวแรกนะครับบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสองนะครับบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขสามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้ก็คือหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่นสิบหน่วยบนในสูตรต่อไปเลยครับครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนสี่ตัวนะครับซึ่งแอดมินก็เริ่มทำมาตั้งแต่งวดที่ออกสามเก้าห้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับไล่ยาวมานะครับ ก็ถือว่าตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเด่นสิบหน่วยบนสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับเพราะนั้นผลรางวัลงวดที่ผ่านมาออกที่เลข แปด หก หนึ่งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับก็ถูกต้องไปนะครับในสูตรนี้นะครับมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับไปทำพร้อมกันนะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะครับหมื่นในที่นี้ของเราก็คือเลขเก้านะครับนำเลขเก้ามาวาง เก้า บวกด้วย หลักพันนะครับ พันในที่นี้นะครับของเราก็คือเลข หนึ่งนะครับนำเลขหนึ่งมาวาง แล้วก็บวกด้วยตำแหน่งสุดท้ายก็คือหน่วยครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวางแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็เท่ากับเลขสี่เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ บวกสองคงที่เท่ากับหกนะครับ บวกสองคงที่เท่ากับแปดนะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับเท่ากับสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้ก็คือสี่ หก แปด ศูนย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่นสิบหน่วยบนในสูตรต่อไปเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่หกนะครับซึ่ง ก็จะมีหลุดไปเข้าหลักร้อยหนึ่งงวดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เขาก็มาเดินต่อที่ออกที่เก้าเจ็ดสองนะครับเลขสองเข้ามา หลักหน่วยนะครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมานะครับกองสลากออกที่เลข แปด หก หนึ่งอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้ ก็ยังเดินต่อนะครับ เข้ามาที่หลักหน่วยก็ถูกต้องไปนะครับ ซึ่งสูตรนี้มีวิธีการคำนวณก็คือเราจะใช้ร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ นำเลขศูนย์มา บวกด้วยนะครับ หน่วยครั้งที่สองนะครับ หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับ นำเลขเจ็ดมาวาง อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือสิบครั้งที่สี่นะครับ สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับ นำเลขหกมาวาง เราก็จะได้ศูนย์บวกเจ็ดนะครับ เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม เอาตัวหน่วยก็คือเลขสามเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ เป็น สี่ แล้วก็เป็นห้าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นสิบหน่วยบนในสูตรนี้ก็คือ สาม สี่ ห้า นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่เจ็ดกันต่อครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นนะครับสิบหน่วยบนในสูตรที่เจ็ดนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้ลงวิธีการทำนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาไปแล้วนะครับ ซึ่งผลการคำนวณของเราก็คือได้เลขเจ็ดนะครับ เลขแปดจะเด่นในสิบหน่วยบน นะครับ ในงวดที่จะถึงนะครับ จะมาหรือไม่ เดี๋ยวเราทั้งหมดทั้งมวลครบแล้วทั้งเจ็ดสูตรสำหรับเด่นสิบหน่วยบนนะครับ ทีนี้เรากลับไปที่แผงนะครับ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกันว่าจะมีเลขอะไรที่ชนกันมากที่สุดนะครับ ในเลขที่ชนมากที่สุดก็จะเป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนนั่นเองนะครับ ไปรับชมครับ ครับ อันนี้เราก็กลับมาที่แผงนะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะครับ ทีนี้แอดมินก็นะครับมาคัดใหม่นะครับ มาคัดใหม่นะครับ ก็คือจะมีสูตรที่เข้ามาเพิ่มนะครับ จากสูตรเดิมมีทั้งหมดสี่สูตรนะครับ แล้วก็มาเพิ่มอีกเป็นสูตรที่ห้า สูตรที่หกนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่เจ็ด ในช่องนี้จะเป็นช่องที่ตัวเลขที่ชนกัน แล้วก็ผลรางวัลเราจะมาใส่ช่องสุดท้ายนะครับ ทีนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เรียงตามนี้นะครับ เพราะนั้นตัวชนมากที่สุดก็คือเลขหนึ่ง นะครับ รองลงมาก็คือศูนย์นะครับ ผลรางวัลออก นะครับ กองสลาก ประกาศเลขแปดหกหนึ่ง เพราะนั้นเราหาเฉพาะเด่นสิบหน่วยเท่านั้นนะครับ เลขหนึ่งก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ ก็ถูกต้องไปนะครับ ทีนี้เราคำนวณครบทุกสูตรแล้วสำหรับเด่นสิบหน่วยในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ทีนี้ในสูตรที่หนึ่งนะครับ เราคำนวณได้เลข เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ในเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สอง เราคำนวณได้ แปด เก้า ศูนย์ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่สาม เราคำนวณได้เลข ห้า หก เจ็ด และ แปด แบบนี้นะครับ สูตรที่สี่ เราคำนวณได้ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ ต่อไปสูตรที่ห้า เราคำนวณได้เลข สี่ หก แปด และศูนย์แบบนี้นะครับ แล้วก็ในสูตรที่หกเราคำนวณได้เลขสาม สี่ และห้านะครับแล้วก็ในสูตรสุดท้ายก็จะเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งของเรานะครับสองตัวมาตัวเด่นสิบหน่วยเราได้เลขเจ็ดและเลขแปดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาเทียบนะครับว่าจะมีเลขอะไรที่ชนกันมากที่สุดนะครับสำหรับเด่นสิบหน่วยบนทุกสูตรทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับเราจะมาไล่เรียงตั้งแต่เลขเก้านะครับทีนี้เลขเก้านะครับ อันนี้ เลขเก้านะครับมีหนึ่ง สอง มีสองครั้งนะครับเลขศูนย์มีหนึ่ง สอง สาม สามครั้งเลขหนึ่งมีหนึ่ง สองมีสองครั้งเลขสองมีหนึ่ง สอง นะครับมีสองครั้งต่อไปเลขแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะนั้นเลขแปดก็จะเป็นตัวที่หนึ่งดับหรือไม่ดับไม่ทราบนะครับเป็นตัวที่หนึ่งเพราะนั้นตัวชนที่มากนะครับก็คือเลขแปดมีหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งและสี่ครั้งแบบนี้นะครับเลขแปดชนกันถึงสี่ครั้งนะครับ ต่อมานะครับเลขห้านะครับเลขห้าก็คือเลขนี้ นะครับเลขห้าชนหนึ่ง สองครั้งเองนะครับเลขหกมีหนึ่ง สองครั้งนะครับเลขเจ็ดมีหนึ่ง สองครั้งนะครับเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม นะครับ สรุปนะครับสรุปเด่นสิบหน่วยบนนะครับ เด่นสิบหน่วยบนของเราก็คือเลขแปด นะครับก็คือเลขแปด เลขแปดเลยนะครับ ไม่ทราบว่าดับหรือเปล่านะครับดับหรือไม่ดับ นะครับจะมาหรือไม่นะครับ ทีนี้นะครับ การเสี่ยงนะครับการพลาดนะครับเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับชนกันถึงสามครั้งเพราะนั้น การพลาดไว้หน่อยนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็คือชนกันที่หนึ่ง สอง สามสูตรนะครับแต่เด่นสุดๆของเรานะครับก็คือเลขแปด แปด แปดและแปดนะครับชนกันถึงสี่สูตรนะครับดับหรือไม่ดับไม่ทราบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านสมาชิก แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับแอดมินหนึ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับซึ่งแอดมินก็จะลงในคลิปนะครับใน YouTube เรื่อยๆนะครับสำหรับในคลิปหน้าจะสรุปแล้วก็มาตัดสองตัวล่างนะครับให้ท่านสมาชิกเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ